ไม่มีใครมาถามหรือไม่มีใครมาบอกว่าเราแม่นไม่แม่นแต่เรา
ครับ
เราบอกเอง
รู้เราบอกเองไม่ได้ยกตัวเองไม่ได้โม้แต่เรามีหลักฐาน
เรารู้ ครับ
เราพูดต่อเนื่องกัน
นี่ ผมต้อง
นะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ตัดสินใจว่าขออนุญาตเคลมหน่อยวะ
อย่างนั้นเคลมหน่อยแล้วค่อยไปว่า
ตัด ที่ผมคุยกับคุณพี่มนตรีไปเมื่อวันพุธ
ครับ ครับ
ที่20นะ
ครับ
ฟันธงกลัวเหมือนกันว่าจะหักแต่แบบมันบังเอิญ
<laughs> ถ้าหากเราก็จะเก็บเทปนั้นเอาไว้
แต่ผมไม่กลัวเพราะว่าทางเดียวกัน
ครับ
ต้องมาทางนี้ทางเดียวไม่เลี้ยวไปไหน
อ๋อเอาไปฟังดูฮะ
<laughs> ขอดูหน่อย
3 วันนะฮะวันศุกร์ที่เราได้คุยกันเข้าใจว่าไม่เราคุยกันบ่ายโมงนะครับผมเชื่อว่าประมาณสักเที่ยงเสร็จ
ผมเชื่อส่วนตัวนะ
ครับ
อันนี้ถ้าแหกก็เอาละแหกก็แหก ผมว่า90ไม่รับ
ซื้อหวยรอเลยครับท่านผู้ชมครับนะพี่โก้ไม่เคยฟันธงแบบนี้
อ้าวฟันถูกมาหลายรอบแล้ว
แบบ ประเภทที่ไม่กักนะฮะ มันก็น่าจะไปโทนทางนั้น
อือหือ
ตกลงเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องอธิบายตัวเลขนิดหนึ่งนะฮะข่าวที่ส่งมาอาจจะบอกว่า7-2แต่ข้างในนั้นคือ90 90คือนะครับเขาลงมติในส่วนของประเด็นต่างๆที่จำแนกแยกแยะใน6ประเด็นยกเว้นมีประเด็นที่2เท่านั้นที่ไม่เอกฉันท์คือ 7-2 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นมติที่ไม่รับคำร้องนี้ไว้พิจารณานะหลักเลยคือ
อืม
90 เฉพาะประเด็นที่2คือ 7-2 มีเสียงข้างน้อยอยู่ด้วย
อ๋อซึ่งอันนี้คือคำร้องของคุณธีรยุทธ์นะ
คือผมไล่เรียงมันมี 6 ประเด็นใช่ไหม6 ประเด็นไปแบบเร็วๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะ6พฤติการที่ ทางคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรแกยื่นไอ้มาตรา49เนี่ยประเด็นที่1ก็คือเรื่องของได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณให้อภัยลดโทษแต่ไม่ได้รับโทษอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียวก็กรณี
บ่มชั้น 14
ชั้น14กรณีที่2ก็คือพฤติกรรมฝักใฝ่ร่วมคิดกับสมเด็จฮุนเซนเอื้อประโยชน์ประเทศกัมพูชาก็ MOU
อืม
44นะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่3ร่วมมือกับพรรคประชาชนเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่4หารือกับพรรคร่วมรัฐบาล14สิงหาบ้านจันทร์เรื่องนายกคนใหม่นะฮะ
อืม
ประเด็นที่5ขับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาลและประเด็นที่6ก็คือแสดงวิสัยทัศน์22สิงหาที่เป็นนโยบายของรัฐบาลอันนี้คือ 6ประเด็นที่ยื่นไป
ครับ ครับ
แต่นี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาไม่ผลการพิจารณาก็คือไม่รับคำร้องแล้วก็เดี๋ยวมันมีประเด็นว่าทำไมถึงไม่รับเนี่ยนะฮะแต่ตามมติเนี่ยก็คือบอกว่า7เป็นเอกฉันท์ก็คือในประเด็นที่1แล้วก็3ถึง6อัน
อืม
ครับ
นี้คือไม่รับคำร้องเลย
ค่ะ
ครับ
นะยกไปเลยส่วนประเด็นที่2 เสียงข้างมาก7-2ให้มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้โดย7นี่ก็ประกอบไปด้วยทางท่านนครินทร์เมฆไตรรัตน์ท่านปัญญาอุชาชนท่านอุดมสิทธิวิรัตธรรมท่านวิรุณแสงเทียนท่านบรรจงศักดิ์วงศ์ปราชแล้วก็
อืม
อาจารย์อุดมรัตน์อมฤตและก็คุณสุเมธลอยกุลเจริญนะ
ประเด็นที่2คือเรื่องการสั่งการให้เอื้อประโยชน์แก่อดีตนายกกัมพูชา
ใช่
ให้มีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพื่อแบ่งผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและทรัพยากรใต้ทะเลในเขตอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทยให้แก่ประเทศกัมพูชา
ครับ
อันนี้คือ7เสียงเนี่ยบอกว่าให้ยกส่วน2ที่มองว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าการกระทำของผู้ถูกร้องสองน่าจะทำให้เกิดผลเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็คือตุลาการเสียงข้างน้อย2ท่านคืออาจารย์จิระนิติหวานนท์กับคุณนพดลเทพพิทักษ์
ครับ
อืม
ทีนี้ไปดูในเนื้อหารายละเอียดกันนิดหนึ่งผมเนี่ย
เหตุผลที่ไม่รับ
ผมเห็นว่าศาลท่านได้วางหลักเกี่ยวกับเรื่องของต่อจากนี้ใครจะไปยื่นร้องตามช่องทางที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้โดยเฉพาะมาตรา 49 ที่จะนำไปสู่การล้มล้างเนี่ยผมเห็นจุดหลักๆที่ศาลท่านวางหลักเอาไว้ 1. จะต้องปรากฏข้อเท็จจริงชัดเจนเพียงพอที่จะให้เห็นถึงความมุ่งหมายและความประสงค์นะฮะ ชัดเจนแค่ไหนข้อเท็จจริงที่จะชัดเจนนั้นต้องเป็นระดับที่วินยูชน คาดเห็นได้ว่าน่าจะทำให้เกิดผลเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองดังกล่าวนะฮะทีนี้ยังมีข้อความถัดไปที่จะได้เห็นหลักอีกอันหนึ่งนอกเหนือจากต้องปรากฏข้อเท็จจริงในระดับที่วิญญูชนรู้ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
การกระทำนั้นจะต้องกำลังดำเนินอยู่และไม่ห่างไกลเกินกว่าเหตุ เนี่ย
อืม
จะเป็นแนวที่ทำให้ได้เห็นได้ว่า พี่โก้อย่างเงี้ยล้มล้างแล้วเดี๋ยวผมไปยื่นร้องเลยพี่โก้เนี่ยนะฮะล้มล้างเจ้ามือเหรอไม่ใช่นะฮะจะล้มล้าง
<chuckles>
ก็ใช้ช่องทางแล้วก็ไปยื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้เห็นแนวทางว่าแค่ไหนถึงเรียกว่าล้ม
ค่ะ
อืม
ล้างเพราะฉะนั้น3หลักตรงนี้ก็จะพอให้เห็นภาพว่าต่อไปเนี่ยถ้าจะเข้าตามนี้ถึงจะอยู่ในระดับที่เรียกว่าเข้าข่ายล้มล้างตามมาตรา
อืม
49
คำว่าห่างไกลเกินกว่าเหตุนี่มันเป็นภาษากฎหมาย
อืม อืม
นะมันถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านคืออย่าโยงไกลเกินอย่า
อื
อืม
ม
หรือแถไกลเกิน
<laughs>
คือเกินจากจุดที่สมเหตุสมผลไปมากอย่างเงี้ยเขาเรียกห่างไกลเกินกว่าเหตุ
อ่า คืออย่างประเด็นที่ 2ที่มติออกมา
ครับ
7-2 เนี่ยแล้วเราดูว่าประเด็นที่2มันคือเรื่องของกัมพูชา
อืม
ค่ะ
ถ้าบอกว่าห่างไกลเกินกว่าเหตุไหมผมว่าเสียงข้างน้อย2อาจจะมองว่าก็นี่ไงกำลังจะเจรจาอ่า
กำลังจะทำ เถียงกันอยู่ได้ตกลงจะเอาเส้นไหน
อ่า
แล้วไปไกลถึงขั้นจะเสียดินแดนเอาด้วยนะมันก็เลยดูเหมือนจะไม่ห่างไกล
แล้วมันเป็นเรื่องที่มันซีเรียสว่ามันอาจจะนำไปสู่การเสียอธิปไตย
ครับ
เหนือดินแดนใช่ไหม
แต่อีก7ท่านท่านกลับเห็นว่าเฮ้ยมันยังห่างไกลห่างยังไงเขายังไม่ได้ตั้งกรรมการ
ใช่
JTC เลยเขายังไม่ได้เจรจากันเลยและไม่รู้จะมีเส้นใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่านี่ผมกำลังจะมองภาพใหญ่คุณโบพี่โก้
อืม
ค่ะ
นะว่าเอาละวันนี้มีคำตอบแล้ว
อืม
นะหลังวันที่22ที่บอกว่าจะติดปีกติดลมนะลมนะตัดทิ้งไปแต่คำว่าติดปีกตรงนี้นั้นเนี่ย
อืม
อืม
มันยังไม่ใช่ก็เพราะว่าตอนนี้ผมเห็น ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในเชิงใช้ภาษาให้รู้หน่อยไหมที่คอลัมนิสต์ใหญ่เขาบอกว่าได้เห็นสัญญานะฮะสัญญาในทางการเมืองนะฮะ
สัญญาแปลว่าอะไร
สัญลักษณ์
<laughs> คือมันเกิดจากตรงนี้นะฮะ
พูดให้เท่ๆ
แต่ผมเห็นว่า แต่ละคนเริ่มไม่มีความมั่นใจผมกำลังจะนำมาโยงกับพรรคการเมืองที่ประกาศตัวไปเมื่อ2วันที่แล้วที่เขาจับลิงไปขังนะฮะ
โอกาสอะไรวะ
แล้วลิงก็
ใหม่โอกาสใหม่
แหกห้องขังแหกกรงเลย
อ่า
ลิงลพบุรีอาจจะหมั่นไส้พรรคการเมืองโอกาสใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแหกกันมาว่า
ไปเรื่องลิงนะการเมืองว่าด้วยลิง
ก็ปรากฏว่ามี
ไอ้คือเขาจะจัดโต๊ะจีนกันอีกแล้วนะ
ตัวชูโรงขึ้นมา
ผมก็งงๆนะ
โต๊ะจีนลิง
อุตส่าห์เก็บลิงไปแทบแย่เสร็จแล้วจะจัดโต๊ะจีนลิงอีกแล้ว
เป็นจุดขาย เดี๋ยวจะไปไกลโยงกลับมาเนี่ย การเกิดขึ้นของพรรคการเมืองที่ว่านี้ไม่ว่าจะมีที่มาอย่างไรก็ตาม มันมาในจังหวะที่ คำประกาศบนเวทีอุดรธานีบอกต้องเกิน200ไม่ต่ำกว่า
อืม
200นะฮะ คนก็มองกันไปต่างๆนานานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนมองว่านี่เริ่มไม่มั่นใจแล้ว เริ่มไม่มั่นใจความดำรงการดำรงอยู่ของพรรคเนี่ยว่ามันจะอยู่ได้ขนาดไหนก็เลยต้อง เยอะๆไว้ก่อนนะฮะโชว์ไว้200นะฮะนี่
แต่ผมกลับมองว่าคราวนี้เขาเซลล์น้อยกว่าเดิมนะ
200นี่เยอะเหรอ
นะ
ถ้าคุณย้อนกลับ
เขาค่อนข้าง realistic นะมันไม่มีคำ
คือ
เออใช่ใช่ใช่
ว่า landslide
ต้องมากกว่านั้นใช่ไหม
ใช่
คือดูด้านหนึ่งอาจจะอยู่บนหลักของเหตุและผล
อ่า
ว่ามันไม่เกินความเป็นจริงหรอก
อืม
เพราะถ้าเขาชนะอีสานได้ผมยังเคยคุยกับพี่โก้เลยนะ132เสียงไม่ต้องเอามาทั้งหมดเอามาแค่100เดียวพอนะแล้วบัญชีรายชื่อเขาอีกอ่ะแล้วจังหวัดภาคเหนือภาคกลางกทมที่ไหนอีกอ่ะ อีกไม่ถึง100เขาหาไม่ได้เชียวหรืออันนี้คือน่าจะยืนอยู่ในหลักนั้นแต่ที่ผมกำลังจะบอกก็คือเขากำลังบอกว่าเนี่ยคือพรรคที่จะเป็นหลักให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม
อืม อืม
นะใครอย่าเพิ่งมาแหลมใครอย่าเพิ่งมาเสนอหน้าใครอย่ามาเพิ่งเสนอตัวว่าจะเป็นอนุรักษ์ อะไรนะทันสมัย
นี่กำลังจะพูดถึงสีน้ำเงิน
ก็หลายสีละผมเห็นลุงป้อมก็ยังประกาศตัวเป็นอนุรักษ์ทันสมัยเลย
เอาว่าลืมเลย นะลืมเลย
แล้วพรรคนี้ก็เกิดขึ้นในท่ามกลางสถานการณ์การเมืองแบบนี้เหมือนกับจะเป็นตัวสอดแทรกในขณะที่ฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยเฮ้ยตกลงเนี่ยมันไม่มีตัวหลักเลยเนี่ยตอนนี้เราต้องเสนอตัวเพื่อที่จะเป็นอีกจุดหนึ่งว่านี่แหละคือเรานี่แหละตัวจริงของฝ่ายอนุรักษ์
อื ม
แต่บังเอิญว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
สังคมเขาก็ไม่ได้โหยหาว่าใครจะมาเป็นเสาหลักของฝ่ายอนุรักษ์เพราะอีกฝั่งหนึ่งนะด้วยความเคารพนะครับทั้งสองท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะไปล่อแร่ล่อแร่อยู่นั่นคือพรรคสีส้ม
อืม
คุณทักษิณได้กลับมาจะมีดิวลับดิวลังกวีหรือว่าจะอะไรขายคู่นะอะไรก็ตามเนี่ยนั่นคือบรรยากาศณเวลานั้นนะพรรคสีส้มแข็งแกร่งมากนะฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะมาประชิดประตูบ้านพี่โก้หรือยังก็ไม่รู้แน่
แปลว่าการเกิดของ
อืม
นะ
พรรคใหม่ในแง่หนึ่งก็คือพยายามจะลดทอนอำนาจต่อรองของพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดว่าจะได้เสียงมากเกินไปคืออยากจะดึงมาบ้าง
ผมเห็นว่า เป็นจังหวะที่เขาเห็นว่าเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปได้อีกกี่น้ำนะฮะไปได้ขนาดไหนแต่ที่เพื่อไทยต้องพูดคำโตก็เพื่อที่จะบอกว่าฉันนี่แหละคือตัวหลักเสาหลักพรรคหลักของฝ่ายอนุรักษ์เพื่อที่จะ แสดงความ เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
เป็น หัวขบวนตรงนั้น
แต่มันก็เป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้วมั้ยคือมันไม่มีใครที่จะได้เสียงมากกว่าเพื่อไทยอยู่แล้วถูกไหมถ้าไม่นับพรรค
ครบ อืม
พรรคประชาชนแต่ตอนนี้เขาจะ
ประชาชน ยังไงก็คือต้องเป็นเสาหลัก
เป็นเสาหลัก
แต่เขาไม่ต้องการให้เป็นเสาหลักที่หนักแน่นเกินไปหรือเปล่าเขาต้องการให้เป็นเสาหลักที่มันแบบ
งั้นก็มองได้สองมุม
ต้องมีตัวถ่วงดุล
มีความอ่อนไหวใช่เพราะเสียงจะได้ไม่มากพอถ้ามีคนมันแบ่งเค้กเยอะๆ
ก็เป็น
แต่ในนี้ผมมองผมอาจจะมองต่างคือผมมองว่าเพื่อไทยไม่ใช่อนุรักษ์นิยมแน่
หลัก
ในสายตาของกลุ่มอนุรักษ์จริงๆใช่
อนุรักษ์นิยมจะไม่ไว้ใจ ก็เลยจะลดทอนไง
กลุ่มอนุรักษ์ ที่แท้ทรูเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเพื่อไทยคืออนุรักษ์
เขาเอามา
ค่ะ
ขณะเดียวกันเขาก็มองภูมิใจไทยแบบระแวงระแวง
ใช้ในสถานการณ์นี้ ครับ
เพราะดูเป็นทุน
มันยังไม่ใช่สเปค
มันมีความเป็นทุนมันไม่สเปคจ๋า แต่ปัญหาใหญ่ของกลุ่มอนุรักษ์ที่แท้ทรูเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือรวมไทยสร้างชาติไปไม่ไหว
ค่ะ
ภายใต้คุณพีรพันธ์เนี่ยคุณพี่บิ๊กป้อมก็ง่อยอย่างที่
ถูกต้อง
ก็จบ
เห็น
ครับ
มันต้องมีพรรคอะไรสักพรรคนึงวะที่มาขึ้นมาใหม่
มาเป็นหลักแล้วก็
ประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่แน่ๆณนาทีนี้นะเพราะนั้นมันไม่มีทางเลือกอ่ะมันต้องสร้างพรรคใหม่ขึ้นมาสักพรรคหนึ่ง
ก็ คิดว่าใช่นะเพราะถ้าดูองค์ประกอบของคนที่เขาเอามาวางอยู่ซึ่งอาจจะไม่ถาวรในตอนนี้แต่องค์ประกอบเนี่ยคืออดีตข้าราชการล้วนๆ
อืมอืม
สเปคของคนอนุรักษ์นิยมเขาชอบข้าราชการเขาชอบขุนน้ำขุนนางยิ่งถ้ามีเชื้อเจ้ายิ่งดี
อืม อืมก็คือเทคโนแครต อ่า
ถ้ามีหม่อมอะไรมาสักอย่างนึงเนี่ย
อืม
ก็คืออันเนี้ยมันคือเป็นการวางแพ็กเกจ
ครับ
แบบที่ใช่สเปคอ่ะ
อืม